นอกจากลักษณะของ นกต่อแล้วนะครับ ยังมีลักษณะเฉพาะตัวอีกก็คือ จะต้องเดินนกที่เชื่อง เพราะการต่อนกป่านั้น เมื่อเราได้ยินเสียงนกป่าขันจะต้องปลดผ้าคลุมและพาดเพนียดนะครับ ถ้านกที่จะนำไปเป็นนกต่อไม่เชื่องแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้นกอาจจะไม่อยู่นิ่งหาทางออกจากเพนียดนะครับ ประการต่อมาก็คือ นกที่จะนำมาต่อจะต้องเป็นนกที่ขันเสียงกลางนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถเลือกได้ว่านกป่าที่เราจะต่อนั้นเป็นนกเสียงอะไรนะครับ โดยใช้นกต่อที่มีเสียงกลางเป็นเสียงมาตรฐานนะครับ ประการต่อไปนะครับ เป็นนกที่ขยันและขันทนนะครับ คือขันนานขันตลอดแทบทั้งวันนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อจับนกต่อเข้าเพนียดแล้วจะได้ขันเรียกป่าเข้ามานะครับ เพราะเราไม่ทราบว่านกป่าจะมาตอนไหนจึงต้องใช้นกต่อขันเรียกทั้งวันนะครับ ประการต่อไปก็คือจะต้องเป็นนกที่ดุนะครับ กล้าสู้นกป่า นั่นก็คือนกป่าบางตัวดุนะครับ พอได้ยินเสียงนกต่อขัน นกต่อไม่กล้าจะหยุดขันนะครับ จะทำให้นกป่าบินหนีไปนะครับ ประการสุดท้ายนะครับ เป็นนกที่ ออดและ ยั่วเย้าเก่งนะครับ เหมือนกับการท้าทายให้นกป่าเข้ามาติดนะครับ ลักษณะการยั่วเย้าก็คือการ รัดออดเป็นระยะระยะนะครับ และสั่นหัวบ่อยๆ เพื่อท้าทายนกป่าให้โมโหเข้ามาตีนะครับ และก็เข้าติดเพนียดนะครับ นอกจากลักษณะของ นกต่อแล้วนะครับ ยังมีลักษณะเฉพาะตัวอีกก็คือ จะต้องเดินนกที่เชื่อง เพราะการต่อนกป่านั้น เมื่อเราได้ยินเสียงนกป่าขันจะต้องปลดผ้าคลุมและพาดเพนียดนะครับ ถ้านกที่จะนำไปเป็นนกต่อไม่เชื่องแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้ นกอาจจะไม่อยู่นิ่งหาทางออกจากเพนียดนะครับ ประการต่อมาก็คือ นกที่จะนำมาต่อจะต้องเป็นนกที่ขันเสียงกลางนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถเลือกได้ว่านกป่าที่เราจะต่อนั้นเป็นนกเสียงอะไรนะครับ โดยใช้นกต่อที่มีเสียงกลางเป็นเสียงมาตรฐานนะครับ ประการต่อไปนะครับ เป็นนกที่ขยันและขันทนนะครับ คือขันนานขันตลอดแทบทั้งวันนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อจับนกต่อเข้าเพนียดแล้วจะได้ขันเรียกป่าเข้ามานะครับ เพราะเราไม่ทราบว่านกป่าจะมาตอนไหนจึงต้องใช้นกต่อขันเรียกทั้งวันนะครับ ประการต่อไปก็คือจะต้องเป็นนกที่ดุนะครับ กล้าสู้นกป่า นั่นก็คือนกป่าบางตัวดุนะครับ พอได้ยินเสียงนกต่อขัน นกต่อไม่กล้าจะหยุดขันนะครับ จะทำให้นกป่าบินหนีไปนะครับ ประการสุดท้ายนะครับ เป็นนกที่ ออดและ ยั่วเย้าเก่งนะครับ เหมือนกับการท้าทายให้นกป่าเข้ามาติดนะครับ ลักษณะการยั่วเย้าก็คือการ รัดออดเป็นระยะระยะนะครับ และสั่นหัวบ่อยๆ เพื่อท้าทายนกป่าให้โมโหเข้ามาตีนะครับ และก็เข้าติดเพนียดนะครับ นอกจากลักษณะของ นกต่อแล้วนะครับ ยังมีลักษณะเฉพาะตัวอีกก็คือ จะต้องเดินนกที่เชื่อง เพราะการต่อนกป่านั้น เมื่อเราได้ยินเสียงนกป่าขันจะต้องปลดผ้าคลุมและพาดเพนียดนะครับ ถ้านกที่จะนำไปเป็นนกต่อไม่เชื่องแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้นกอาจจะไม่อยู่นิ่งหาทางออกจากเพนียดนะครับ ประการต่อมาก็คือ นกที่จะนำมาต่อจะต้องเป็นนกที่ขันเสียงกลางนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถเลือกได้ว่านกป่าที่เราจะต่อนั้นเป็นนกเสียงอะไรนะครับ โดยใช้นกต่อที่มีเสียงกลางเป็นเสียงมาตรฐานนะครับ ประการต่อไปนะครับ เป็นนกที่ขยันและขันทนนะครับ คือขันนานขันตลอดแทบทั้งวันนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อจับนกต่อเข้าเพนียดแล้วจะได้ขันเรียกป่าเข้ามานะครับ เพราะเราไม่ทราบว่านกป่าจะมาตอนไหนจึงต้องใช้นกต่อขันเรียกทั้งวันนะครับ ประการต่อไปก็คือจะต้องเป็นนกที่ดุนะครับ กล้าสู้นกป่า นั่นก็คือนกป่าบางตัวดุนะครับ พอได้ยินเสียงนกต่อขัน นกต่อไม่กล้าจะหยุดขันนะครับ จะทำให้นกป่าบินหนีไปนะครับ ประการสุดท้ายนะครับ เป็นนกที่ ออดและ ยั่วเย้าเก่งนะครับ เหมือนกับการท้าทายให้นกป่าเข้ามาติดนะครับ ลักษณะการยั่วเย้าก็คือการ รัดออดเป็นระยะระยะนะครับ และสั่นหัวบ่อยๆ เพื่อท้าทายนกป่า ให้โมโหเข้ามาตีนะครับ และก็เข้าติดเพนียดนะครับ นอกจากลักษณะของ นกต่อแล้วนะครับ ยังมีลักษณะเฉพาะตัวอีกก็คือ จะต้องเดินนกที่เชื่อง เพราะการต่อนกป่านั้น เมื่อเราได้ยินเสียงนกป่าขันจะต้องปลดผ้าคลุมและพาดเพนียดนะครับ ถ้านกที่จะนำไปเป็นนกต่อไม่เชื่องแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้นกอาจจะไม่อยู่นิ่งหาทางออกจากเพนียดนะครับ ประการต่อมาก็คือ นกที่จะนำมาต่อจะต้องเป็นนกที่ขันเสียงกลางนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถเลือกได้ว่านกป่าที่เราจะต่อนั้นเป็นนกเสียงอะไรนะครับ โดยใช้นกต่อที่มีเสียงกลางเป็นเสียงมาตรฐานนะครับ ประการต่อไปนะครับ เป็นนกที่ขยันและขันทนนะครับ คือขันนานขันตลอดแทบทั้งวันนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อจับนกต่อเข้าเพนียดแล้วจะได้ขันเรียกป่าเข้ามานะครับ พอเราไม่ทราบว่านกป่าจะมาตอนไหนจึงต้องใช้นกต่อขันเรียกทั้งวันนะครับ ประการต่อไปก็คือจะต้องเป็นนกที่ดุนะครับ กล้าสู้นกป่า นั่นก็คือนกป่าบางตัวดุนะครับ พอได้ยินเสียงนกต่อขัน นกต่อไม่กล้าจะหยุดขันนะครับ จะทำให้นกป่าบินหนีไปนะครับ ประการสุดท้ายนะครับ เป็นนกที่ ออดและ ยั่วเย้าเก่งนะครับ เหมือนกับการท้าทายให้นกป่าเข้ามาติดนะครับ ลักษณะการยั่วเย้าก็คือการ รัดออดเป็นระยะระยะนะครับ และสั่นหัวบ่อยๆ เพื่อท้าทายนกป่าให้โมโหเข้ามาตีนะครับ และก็เข้าติดเพนียดนะครับ นอกจากลักษณะของ นกต่อแล้วนะครับ ยังมีลักษณะเฉพาะตัวอีกก็คือ จะต้องเดินนกที่เชื่อง เพราะการต่อนกป่านั้น เมื่อเราได้ยินเสียงนกป่าขันจะต้องปลดผ้าคลุมและพาดเพนียดนะครับ ถ้านกที่จะนำไปเป็นนกต่อไม่เชื่องแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้นกอาจจะไม่อยู่นิ่งหาทางออกจากเพนียดนะครับ ประการต่อมาก็คือ นกที่จะนำมาต่อจะต้องเป็นนกที่ขันเสียงกลางนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถเลือกได้ว่านกป่าที่เราจะต่อนั้นเป็นนกเสียงอะไรนะครับ โดยใช้นกต่อที่มีเสียงกลางเป็นเสียงมาตรฐานนะครับ ประการต่อไปนะครับ เป็นนกที่ขยันและขันทนนะครับ คือขันนานขันตลอดแทบทั้งวันนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อจับนกต่อเข้าเพนียดแล้วจะได้ขันเรียกป่าเข้ามานะครับ เพราะเราไม่ทราบว่านกป่าจะมาตอนไหนจึงต้องใช้นกต่อขันเรียกทั้งวันนะครับ ประการต่อไปก็คือจะต้องเป็นนกที่ดุนะครับ กล้าสู้นกป่า นั่นก็คือนกป่าบางตัวดุนะครับ พอได้ยินเสียงนกต่อขัน นกต่อไม่กล้าจะหยุดขันนะครับ จะทำให้นกป่าบินหนีไปนะครับ ประการสุดท้ายนะครับ เป็นนกที่ ออดและ ยั่วเย้าเก่งนะครับ เหมือนกับการท้าทายให้นกป่าเข้ามาติดนะครับ ลักษณะการยั่วเย้าก็คือการ รัดออดเป็นระยะระยะนะครับ และสั่นหัวบ่อยๆ เพื่อท้าทายนกป่าให้